CMF Headphone Pro หูฟังที่คุ้มที่สุดในงบ สามพัน บาท CMF Headphone Pro จาก Nothing ค่ะทุกคนเรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นหูฟังที่คุ้มที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เลยก็ได้ เพราะว่าเขามีตัดเสียงรบกวนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มี Spatial Audio ด้วยซิงก็ได้ลองใช้มาประมาณ หนึ่ง วันกว่าๆแล้วก็มีทั้งข้อที่ชอบแล้วก็ข้อที่ไม่ชอบ วันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่า Nothing เนี่ยเขามีหูฟังที่เป็น Headphone แบบเนี้ยออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งหน้าตามันจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลย หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ได้ออกรุ่นใหม่ก็คือเป็นของแบรนด์ CMF by Nothing ซึ่งหูฟังที่ออกมาใหม่อันเนี้ยก็คือมีดีไซน์เขาก็ออกแบบมาได้เรียบมินิมอลดูแพงเนาะแล้วก็วัสดุดี น้ำหนักเบาประมาณ สองร้อยแปดสิบ กรัม เวลาใส่อะไรเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักหูหรือว่ามันกดหู ก็คือสามารถใส่ไปได้ตลอดทั้งวันเลย ซึ่งตรงที่คาดหัวนะคะ ตรงเนี้ยเออคือตอนแรกอะซินแอบคิดว่ามันจะเจ็บนิดนึงแต่จริงๆแล้วอะมันนิ่มมากเลยนะ ใส่ไปแล้วอะมันไม่ได้กดทับหัวมากขนาดนั้น แล้วเราก็ยังสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วย คือแค่สามารถแบบเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าสะดวกแล้วก็ลื่นมากเลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขามีมาให้ทั้งหมด สาม สีก็คือสี dark gray สี light gray แล้วก็สี light green เนาะเออซึ่งสีที่เราได้มาตอนเนี้ยก็คือเป็นสี light gray ซึ่งซินเลือกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสีที่แบบเราไม่เบื่อง่าย ต้องบอกก่อนว่าหูฟังอันที่แรกของซินอะมันเป็นสีดำซึ่งมันก็จะแบบเออมันเป็นสีโทนเข้มไปแล้ว เราก็เลยอยากมีหูฟังแบบโทนอ่อนบ้างก็เลยเลือกสีมาเป็น light gray เอาจริงๆนะตอนแรกอะปันใจให้สีนี้มากตามหาประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แบบร้านในไทยพร้อมส่งอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีร้านในไทยที่สามารถแบบพร้อมส่งได้ทันทีเนาะต้องรอประมาณ สองสาม อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้เออแต่ว่าก็คือพยายามตามหาสุดๆจนได้มาแล้วลองจริงๆก็รู้สึกว่ามันก็สวยนะมันก็มีความแบบมินิมอลอะสีมันอะจะออกเป็นแบบสีเทาแบบสว่างๆเลยไม่ถึงกับขาวแล้วก็ไม่ออกไปเป็นแบบใน way ขาวนวลสีงาช้างอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่แต่ว่ามันจะเป็นสีแบบติดเทาแบบสว่างๆแบบโอ้แทบจะขาวนิดอีกนิดนึงคือขาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่ามันใช้แล้วมันก็ดูแบบพรีเมียมดูมินิมอลตามที่เขาออกแบบมานั่นแหละ ตรงนี้จริงๆไอไอตรงหูฟังตรงเนี้ยมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะทุกคน เดี๋ยวเราถอดให้ดูนะทุกคน นี่มันก็จะถอดได้ออกมาแบบนี้เลย ซึ่งไอตรงเนี้ยเราสามารถที่จะ custom เปลี่ยนสีเอาเองได้ ซึ่งตอนนี้ที่เขามีขายแยกอ่ะมันมีทั้งหมดสองสีก็คือสีเขียวแล้วก็สีส้มอืมซึ่งที่ซินแอบรู้สึกแบบเสียดายนิดนึงอ่ะก็คือเราอะไปเห็นภาพที่เขา custom ในเว็บ Official ของเขาอ่ะมันเป็นตัวหูฟังอ่ะที่เป็นสี light green เออกับไอตรงตรงเนี้ยที่เป็นสีส้มแล้วมันน่ารักมากน่ารักแบบว่าโหจี๊ดจ๊าดเหมาะกับ Gen Z มากเออแต่ว่ามันไม่ทันแหละเพราะว่าเราซื้อสีนี้มาแล้วเออแต่ก็คิดว่ามันก็น่าจะเข้าได้กับสีอื่นๆเหมือนกันไว้ถ้าซินลองซื้อแยกมาแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายอวดกันตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันจะยากหรือเปล่ามันจะถอดยากหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ถอดยากเลยนะเออคือซินอะชอบชอบไอ้ตรงที่ มันสามารถถอดเปลี่ยนได้มาก เพราะว่าหูฟังอันเก่าของซีนอะมันมันถอดเปลี่ยนไม่ได้ แล้วมันเกี่ยวกับต่างหู พอเกี่ยวกับต่างหูแล้วไอ้ตรงตรงเนี้ยตรงบุนวมของมันอะมันขาด มันก็เลยทำให้แบบก็ต้องใช้ไปอย่างนั้นอะเออคือไม่สามารถที่จะแบบว่าเปลี่ยนอันได้ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติแบบมันขาดเราก็สามารถที่จะซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเผื่อเบื่อเผื่ออะไร แล้วหูฟังอันเนี้ยมันจะมีสองฝั่งเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีปุ่มการใช้งานมาให้เราทั้งสองข้างเลย ก็ต้องบอกว่าในเรื่องดีไซน์แล้วก็ความใส่สบายเนาะซินใส่มาตลอดทั้งวัน ไม่มีอาการปวดหู ไม่มีอาการปวดหัวแบบรู้สึกกดทับหัวอะไรเลยใดๆทั้งสิ้น ก็เลยรู้สึกว่าเออเขาทำออกมาได้ดีเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละปุ่มเออที่ฝั่งซ้ายหูฟังมันก็จะมีเขียนเนาะฝั่งไหนเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย มาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายก่อนซ้ายปุ่มแรกก็คือเป็นปุ่มเปิดปิดเนาะซึ่งมันเปิดปิดเร็วมาก มันกดแค่แบบหนึ่งวิอะแล้วมันเปิดปิดเลย พอเรากดเปิดใช่ป่ะค้างไว้สามวิ มันก็จะแบบ pairing กับเครื่องให้เราได้อัตโนมัติเลยเออแล้วก็ตรงแถบเลื่อนอันเนี้ยเราสามารถเลื่อนเพื่อปรับเบสหรือว่าจะปรับเสียงแหลมเองก็ได้ แล้วก็มาที่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งข้างขวาเนาะข้างขวาตรงเนี้ยตรงปุ่มเนี้ยมันจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ทำแค่หน้าที่เดียวทุกคน มันถ้าเรากดค้างแบบกดค้างมันลงไปอ่ะ มันจะทำหน้าที่แบบเปิดปิด noise cancelling ให้เราได้ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถแบบกด pause หรือกด skip เพลง หรือกดแบบ playback เพลงอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน ด้วยในปุ่มเดียวเลย เออคือซินแบบตอนแรกอ่ะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แต่พอได้ลองใช้ไปนานๆแล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายเหมือนกันนะ feeling ตอนกดอ่ะมันเพลินมาก แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะให้มันเป็นปุ่มอะไร ตอนนี้ซินก็ตั้งค่าเอาไว้ให้มันเป็นปุ่มกดเรียกเอ่อ assistant แล้วก็เราก็มาดูเรื่อง performance แล้วก็พวกแบบฟีเจอร์ประสิทธิภาพต่างๆกันบ้างเนาะ เจ้าตัว CMF Headphone Pro เนี่ยมันมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเกินราคาทุกคน เพราะว่าตัวหลักเลยก็คือมันมี Hybrid Adaptive Noise Cancelling ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วยังสามารถเลือกโหมดให้มันปรับระดับเองตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เองได้ด้วย ซึ่งมันก็จะมีระดับต่ำกลางแล้วก็สูงเนาะ เราสามารถเลือกได้ในแอปของเขาเลย เขาก็มาพร้อม driver ขนาดใหญ่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะทุกคน แล้วก็มี Spatial Audio ด้วยที่สามารถจำลองเสียงรอบทิศได้ ซึ่งเขาก็จะมีให้เราเลือก สอง โหมดก็คือโหมดที่อยู่ในคอนเสิร์ต แล้วก็โหมดโรงภาพยนตร์ เออ ซึ่งเราก็สามารถปรับได้ในแอป Nothing X ของเขาได้เลย หน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เออ อันนี้คือเราอะแบบว่า connect กับตัวหูฟังไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราสามารถปรับเองได้ตามความชอบของเรา เออ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราพูดไปก็คือเป็นโหมดภาพยนตร์หรือว่าโหมดคอนเสิร์ตเนาะ ซึ่งสองอันเนี้ยซินได้ลองฟังมาแล้ว โดยส่วนตัวชอบโหมดคอนเสิร์ตมากกว่า มันเอาจริงมันเหมือนไปอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆอะแล้วไอ้โหมดโรงภาพยนตร์อะไรนั่นนะซินคิดว่าถ้าเราใช้ดูหนังดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยก็คงฟินมากเหมือนกัน จะบอกว่าจากการที่เราได้ลองใช้งานมาจริงเนาะเรื่องประสิทธิภาพของเสียงอะถ้าใคร อยากมีโลกส่วนตัวเนี่ยถือว่าเลิศเลยล่ะเพราะว่ามันแบบแทบจะคุยกับคนภายนอกไม่รู้เรื่องอะจากปกติที่แบบหูเราก็ไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือใครเรียกไม่หันสะกิดยังแทบจะไม่หันเพราะไม่รู้สึกตัวเลยเอาจริงมันไม่ได้ยินเสียงภายนอกจริงๆนะถ้าสมมติเราเปิดแล้วเราฟังเพลงไปด้วยอะคือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคือโดยปกติอะซินจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบฟังเพลงไม่ได้ชอบฟังแบบเปิดอะไรที่มันจะดังแบบดังมากขนาดนั้นซึ่งจะเปิดอยู่ที่ระดับประมาณปานกลางค่อนต่ำเนาะเออแต่ว่าตัว noise cancelling ของเขาอะก็คือสามารถทำได้ดีเหมือนกันเออเพราะว่าบางทีคนอื่นเรียกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลยขอโทษด้วยนะคะพอดีใส่หูฟัง noise cancelling แล้วที่ว้าวมากทุกคนก็คือเราอะได้ไปลองใส่หูฟังนั่งวินมาแล้วปกติเวลาใส่หูฟังนั่งวินอะมันก็แบบพูบเป็นเสียงแบบเสียงลมมากอะไรเงี้ยใช่ปะซึ่งหูฟังอันเก่าอะมันก็มี noise cancelling เหมือนกันนะแต่ว่ามันแทบแบบไม่ได้ยินเสียงเพลงแต่ว่าหูฟังอันนี้มันไม่ได้ยินเสียงลมมันมีแต่เสียงเพลงที่ไพเราะคือสามารถตัดเสียงลมได้ดีมากเออก็รู้สึกแบบเออค่อนข้างค่อนข้างชอบ noise cancelling ของเขามากจริงๆแล้วเจ้าตัวหูฟังอันเนี้ยมันสามารถเลือกระดับการปรับเสียงเบสหรือว่าเสียงแหลมเองได้เนาะที่เป็นปุ่มตรงหูฟังข้างซ้ายเมื่อกี้ที่เราบอกก็คือสามารถแบบเลือกเองได้เลยชอบหูฟังแบบเบสหนักๆหรือว่าแหลมไปเลยอะไรเงี้ยก็คือสามารถปรับเองได้ซึ่งซีนอะได้ลองแบบว่าปรับเบสไปสุดแล้วก็รู้สึกแบบมันเบสมันหนักจนแบบว่าชีพจรเต้นไปด้วยอะแบบใส่ไปนานๆเนี้ยอาจจะรู้สึกปวดหูปวดหัวเกินไปหน่อยเออซินก็เลยปรับแบบเบาๆนิดนึงแม้ว่าเราจะปรับเบาๆหรือว่าไม่ได้ปรับอะไรเงี้ยเบสเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วยังไม่หมดนะทุกคนที่ตัดสินใจซื้อเจ้าตัวเนี้ยมาเพราะว่าเขารองรับระบบเสียงแบบ แอล ดี เอ ซี หรือ High Res Audio ด้วยเออซึ่งพอฟังไปอ่ะมันก็จะได้คุณภาพเสียงที่มันดีกว่าหูฟังทั่วๆไปเนาะแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สอง device พร้อมกันด้วยซิลองแบบว่าเชื่อมต่อใน iPad กันในโทรศัพท์เนาะแล้วก็ลองสลับเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบไม่มี delay เลยบลูทูธเขาทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็มาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างเขาเคลมมาแรงสุดๆเขาบอกว่ามันสามารถชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้หนึ่งร้อยชั่วโมงโดยไม่เปิด noise cancelling เนาะเออซึ่งอันเนี้ยยังไม่ได้ลอง test แบตจริงๆจังๆแต่ว่าจากที่ได้ใช้เมื่อวานเนี้ยซิลองใส่ทั้งวันไปออกจากบ้านตอนประมาณเก้าโมงแล้วก็กลับบ้านประมาณเที่ยงคืนก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่หูฟังอันเนี้ยตลอดเวลาแต่ว่าเปิดเอาไว้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบปิดหูฟังเอามาใส่มันก็จะแบบได้ยินเลยอะไรเงี้ยเนาะก็คือเปิดไว้ทั้งวันตลอดสิบห้าชั่วโมงในการใช้ตลอดสิบห้าชั่วโมงเนี้ยแบตมันลดไปแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองแล้วเขายังเคลมมาอีกด้วยว่าชาร์จแค่ห้านาทีแต่ว่าสามารถใช้งานยาวได้สูงสุดถึงสี่ชั่วโมงถูกใจสายขี้เกียจมากขี้เกียจชาร์จอะไรเงี้ยเออบางทีก็แบบไม่มีหูฟังเพราะว่าแบตหมดขี้เกียจชาร์จอันนี้ก็คือใช้ไปเถอะเกือบเกือบอาทิตย์อะค่อยชาร์จอีกทีแล้วเขาก็สามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สอง สามารถแบบกันเหงื่อได้นิดหน่อยใส่ไปวิ่งใส่ออกกำลังกายเนี่ยพอได้แต่ว่าขนาดตากฝนหนักๆอาจจะยังไม่ได้เอาล่ะเราพูดถึงข้อดีในการใช้งานของเราไปแล้วเนาะเรามาพูดถึงข้อที่เราไม่ชอบบ้างอย่างแรกเลยก็คือมันพับไม่ได้ทุกคนหูฟังอันเก่าของเราอ่ะก็พับไม่ได้เหมือนกันตอนแรกอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้นแต่ปัญหามันดันอยู่ที่ตัวเราเอง <laughs> ที่เป็นคนแบบใช้ของแบบไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่เออชอบเอาห้อยไว้นอกกระเป๋ามันก็จะมีขูดกำแพงบ้างอะไรบ้างแบบเปื้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็นสี เทาเกือบจะขาวแล้วอะเออมันก็เลยต้องแบบดูแลรักษานิดนึงเพราะว่ามันมันเปื้อนง่ายมากๆแล้วก็เสี่ยงที่แบบว่าถ้ามันไปขูดกำแพงที่แบบเป็นปูนอะไรเงี้ยหรือว่าเกี่ยวอะไรนิดหน่อยมันก็อาจจะขาดได้แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าเขาอะสามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนวมตรงนี้ได้แต่ก็รู้สึกว่าด้วยความที่มันพับไม่ได้เนี่ยแหละทำให้มันแอบพกพายากนิดนึงบางทีเราสะพายกระเป๋าใบเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ใส่กระเป๋าไม่พอแต่ว่าเขาก็มีถุงใส่เอามาให้ในกล่องนะทุกคนแต่ว่ามันก็อาจจะช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยกับเรื่องดีไซน์อีกอย่างหนึ่งที่แอบติดนิดนึงด้วยความที่เจ้าตัวดีไซน์เนี่ยมันออกแบบมาเป็นแบบวงกลมๆมนๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเออมันก็รู้สึกว่ามันใหญ่เถอะทะเกินไปถ้าเทียบกับวงรีที่มันเข้ากับรูปหูเรามากกว่าแล้วไอ้ตรงที่แบบพอเวลาเราใส่ไปอะเราทรงมันแบบมันกางออกนิดนึงอะมันเหมือนที่คาดผมอันใหญ่มาคือมาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบใส่แล้วถ่ายรูปไม่ไม่สวยเท่าที่เราแบบคิดเอาไว้นิดนึงแล้วก็ในเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแอบชอบหูฟังอันเก่ามากกว่าตรงที่แบบมันเคลียร์กว่ามันใสกว่าเพราะว่าอันเนี้ยเขาเน้นเบสแบบเบสหนักเนาะมันก็จะแบบตึบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็อาจจะต้องลองใช้ไปก่อนบางทีเราอาจจะยังไม่ชินถ้าสมมติใช้ไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราชินแล้วเราก็อาจจะชอบก็ได้ซึ่งต้องบอกนะทุกคนว่าตรงนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันเออบางคนก็ชอบเบสหนักบางคนก็ชอบแบบเสียงเคลียร์ๆใสๆบางคนก็ชอบแบบเสียงแหลมๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังดีที่เจ้าตัวนี้มันสามารถปรับเสียงได้ตามความชอบความต้องการหรือว่าสไตล์การฟังเพลงของเราเลยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว CMF Headphone Pro มันก็มีทั้งข้อที่ชอบแล้วก็ข้อที่ไม่ชอบเนาะแต่โดยรวมก็รู้สึกว่าชอบนะคะให้คะแนนไปประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ เลยทั้งเสียงดีใส่สวยแบบว่ามีความแบบแฟชั่นแต่ก็มินิมอลเนาะไม่ได้ตะโกนจนเกินไปแล้วก็แบตอึดด้วยซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วยิ่งถ้าเราซื้อในพวกแบบ Shopee Lazada อะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งได้โค้ดส่วนลดลงไปอีกเนาะซึ่งเจ้าตัวเนี้ยที่ซินได้มาซินได้มาจาก Shopee ใช้โค้ดส่วนลดไปก็ลดไปประมาณเกือบพันอะเออคือได้มาในราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย นิดๆถือว่าคุ้มค่าถูกมากๆแล้วทุกคนล่ะคะเคยลองใช้หูฟังของ CMF by Nothing กันหรือยังถ้าลองใช้แล้วเสียงเป็นยังไงบ้างชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนหรือว่าดูรีวิววันนี้แล้วรู้สึกว่าถูกป้ายยาอยากได้สีไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยรอบหน้าเราจะเอา gadget อะไรมารีวิวกันอีกติดตามไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ FT Review ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ FT Review ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ